เอานำผ้ามาเลย ทีนี้ก็เขียนข้อความด้วยปากกาเมจิก แล้วก็ใส่ระบาย อ้าวได้แล้วห่อเลยจ้ะ ชอบมาก
Hmm.
เติมนม จากนั้นก็ดื่มได้เลยจ้ะ Barbie กำลังรอคนไข้อยู่ คุณหมอคะคุณหมอช่วยหน่อยเร็วเข้า เออเชิญเลยค่ะ
Oh.
โอ้สงสัยจะได้เวลาแล้วล่ะ
Let's go.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ ลูกจะคลอดแล้วทำไงดี โถใจเย็นหน่อยนะเคน คุณคะตื่นได้แล้วลูกคนคลอดแล้วนะ ลูกรัก งามเหมือนแม่เลย โถ ยังไงพ่อเขาตั้งชื่อหนูว่า Barbie ตามแม่แล้วกันนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเวลาป้อนนมแล้ว Barbie ดื่มนมนะจ๊ะ ดินเบามาแล้วล่ะ จากนั้นก็ระบายสี ใส่กระโปรง จากนั้นก็ใส่เพชร ตุ๊กตาเนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีได้กันนะ เบบีน้อยยินดีต้อนรับจ้ะ มีของขวัญเยอะจังเลย คุณคะมีคนมา โอ้โอเคจ้าเดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ คิดถึงลูกจังเลยอะ Happy Birthday นี่ของขวัญค่ะ โอ้ของขวัญเยอะจัง ว้าวสุดยอดไปเลยอะ Happy Birthday นะ นี่ของเธอนะ อ๋อขอบใจ ลูกรักนี่จ้า ฮะอะไรอะคะ อันนี้สุดยอดเลย เด็กๆเล่นด้วยกันแล้วอะดีจังนะ มาเป่าเทียนกัน ฮ่าอยากจะอยู่กับตุ๊กตาตลอดไป Happy Birthday นะจ๊ะ เฮ้อฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
Hey.
โอเคแป๊บหนึ่งนี่คืออะไรฐานวิกยังไงเล่า ฮะผมของฉันดูสวยมาก สวยจ้าเปลี่ยนชุดเลย
Oh, wow.
ทีนี้ก็ใส่หมวกนะ Barbie โตขึ้นมาหน่อยแล้ว เพื่อนๆมานอนอาบแดด สวัสดีจ้า Barbie เออสวัสดีสวัสดี สวัสดีนะ Barbie Barbie ทั้งหลายมาเล่นด้วยกัน และแล้วเคนก็มาสวัสดีเคนสวัสดีจ้าเคน ไงสวัสดี Barbie ไอ้หล่อจังเลยเธอชื่ออะไรนะฉันชื่อ Barbie เยอะ นี่เคนเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันโอเค อุ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่า
เคนน้อยเธอต้องไปโรงพยาบาลนะ
เดี๋ยวฉันไปด้วยนะเคน
Goodbye, mate.
นำรองเท้ามาเลย ทีนี้ก็ระบายสี จากนั้นก็แปะส่วนด้านล่าง ต่อเข้าด้วยกัน นี่ไงจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเลย เคนและ Barbie ออกมาเล่นกันที่สนามสเก็ตบอร์ด โหเจ๋งมากเลย สุดยอด <laughs>
โอ้ Barbie ขี่รถจักรยานมาเหรอวันเนี้ย หวัดดี Barbie
หวัดดีจ้ะเคน
เธออยากจะเล่นโรลเลอร์สเก็ตเปล่า
ฉันอยากนะแต่ว่าฉันไม่มีโรลเลอร์สเก็ตอะ
ไม่เป็นไรใช้ของฉันก็ได้ ฮะโอเคค่อยๆนะ
เฮ้ยฉันกลัวจัง
ฉันรับเธอได้แล้วนี่ใส่เจ้านี่นะเธอจะได้ไม่เจ็บตัว
โหสุดยอด <laughs> ขอบใจนะจ๊ะ Barbie โตขึ้นมาแล้ว งั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
Wow.
ใส่กระดุม ว้าวชุดสวยจัง ทีนี้ก็ตัดเลย แล้วก็ใส่หมวกด้วย ดูสบายแล้วก็ทะมัดทะแมงดีนะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนที่นี่ก็คือโรงเรียนมัธยม หวัดดีจ้า
หวัดดี Barbie Barbie เธอสวยจังเลย
ใช่แล้วล่ะ <laughs> สีเนี้ยเข้ากับฉันมะ ว้าวสุดยอดเลยอะ ปะไปเรียนกันนะ
โอ้อะไรเนี่ย โถ่เอ้ยถ้าอย่างนั้นต้องร้องเพลงแล้วล่ะ
ฮะนั่นใครอ่ะเอ่อเดี๋ยวฉันตามไป เสียงของเธอไพเราะจังเลย
ฉันเอาดอกไม้มาให้เธอน่ะ
อ๋อดอกไม้เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบ
เธอไปเดทกับฉันมา
อ๋อได้เลย เย้ทั้งสองคนจะไปออกเดท นำแผ่นฟอยล์มาเลย แล้วก็พันพันพัน จากนั้นก็ติดหู เรียบร้อยแล้ว โอเคลองใส่ดูนะ น่ารักจัง ตุ๊กตาพุดเดิ้ลของ Barbie เจ๊คนนี้ก็คือ Barbie original
หวัดดี
Hi.
สวัสดี ถ้าอยากจะมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
หืมอ๋อนั่นเหรอ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ฉันอยากจะเลี้ยงเขาจังเลย <laughs> เธอเองก็อยากอยู่กับฉันเหรอจ๊ะ ได้ <laughs>
อืมอยากกินกระดูกหรือเปล่า
ฉันว่าเจ้าหมาตัวเนี้ยจะทำให้พวกเรามีความสุขยิ่งขึ้น อืม เอาโซ่มาเลย จากนั้นก็ต่อเข้าไปให้เป็นแหวน ใส่เข้าไปในลูกโป่งนะ จากนั้นก็ขึงลวด ว้าว มีคนจะถูกเซอร์ไพรส์แล้ววันเนี้ย เคนเตรียมเดทให้กับ Barbie
อย่าแอบดูนะ นี่จ้ะ เชิญนั่งก่อน
You.
ชนแก้วกันหน่อยนะ นี่มาเล่นเกมกันไหม ลูกโป่งเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่นะ
อืมอันนี้หรือเปล่าเอ้า
ไม่ใช่เหรอมั้ง
อันนี้ล่ะ
อ๋อเจอแล้ว Barbie แต่งงานกับฉันนะ
ได้เลย เย้ มาจัดงานแต่งงานกัน เอาล่ะเริ่มจากการตัดชุดกันก่อน ชุดเจ้าสาวของเราก็ต้องประดับไปด้วยสีชมพูสักเล็กน้อย ใส่กระโปรงฟูฟ่องเหมือนเจ้าหญิง แล้วก็ใส่โบ
Oh, wow.
ใส่ผ้าคลุมหัว วันงานได้เริ่มขึ้นแล้ว เคนน่ะกำลังรอ Barbie อยู่เลย ฮะฉันมาแล้ว
ว้าว Barbie เธองดงามเหลือเกินอ่ะ
อ๋อจริงเหรอเธอชอบมาก
ชอบมากเลยละจ้ะเธอสุดยอดไปเลย
เอาล่ะได้เวลาแต่งงานแล้ว ทั้งสองคนสัญญาว่าจะรักกันหรือไม่ ไม่ว่ายามสุขหรือยามป่วย สัญญาค่ะ
สัญญาครับ
เธอจะต้องเป็นสามีที่ดีที่สุดในโลกเลย
และเธอก็จะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน
เอาแหละแลกแหวนกันได้
เหมาะกับเธอมาก
จุมพิตเจ้าสาวได้ ไหนเปิดดูสิ แล้วก็ต่อกัน ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย อ๋อเป็นเปลนอนนี่เอง เอ๊ยยังขาดอะไรไปอย่าง เออทำไงดีอะ อ๋อต้องเอานี้ออก งั้นใส่หมอนแทนมะ ใส่โลโก้ Barbie แทนแล้วกัน Barbie และเคนเพิ่งซื้อเปลนอนสำหรับ baby มาล่ะ
Uh-huh.
เกือบจะเสร็จแล้วละจ้ะ นี่เป็นไง
สวยจัง
Wow.
เอาล่ะเรียบร้อยดี ฮะ นี่ไงหมอน
Mm-hmm.
เรียบร้อย
เธอเนี่ยเก่งจังเลยนะ
ฉันรักเธอนะ Barbie แล้วก็หนูน้อยด้วย เป็นยังไงบ้าง
คือฉันปวดท้องอะจะคลอดลูกแล้วล่ะ
งั้นก็ไปเร็วเข้า
ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีทั้งสองคนกลับมาบ้านพร้อมกับเด็กน้อยเหนื่อยจังเลย
เดี๋ยวฉันช่วยนะ ไม่เป็นไรจ้ะ
หนูน้อยนอนหลับฝันดีเลยล่ะ <laughs> เธอเนี่ยเป็น super dad จริงๆนำดินเบามาได้เลยจ้ะ ทีนี้ก็ปั้นให้เป็นมนุษย์ตัวจิ๋ว ทำอวัยวะแขนและขา เอาเข้าไปอบเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ระบายสีชุดว่ายน้ำ แล้วก็ใส่ชุดเดรสทับ ใส่โบด้วยนะ
Oh, wow.
อ่ะนี่ตุ๊กตาเคนนี่นามาแพ็คใส่กล่องกันเลย ติดโลโก้ ว้าวสวยจัง ครอบครัวกำลังพักผ่อนกันอยู่ คุณพ่อเคนก็เล่นเกมส่วนคุณแม่ Barbie ก็เล่นเปียโน ว้าวนี่ตุ๊กตาเคนนี่นาสุดยอดไปเลยอ่ะ แม่คะแม่วันเกิดหนูแล้วอ่ะ
Oh.
พ่อคะพ่อหนูอยากจะได้ตุ๊กตาค่ะ ที่รักคะไปซื้ออะไรให้ลูกกัน
อ๋อได้เลยจ้ะ
ว้าวที่นี่ร้านของเล่นนี่นะ
Hello.
สวัสดีค่ะอยากจะได้ตุ๊กตา Barbie อ๋อทางนี้เลยค่ะ ดีจัง
Bye.
ว้าวแขกมางานแล้ว พวกเรารักลูกมากเลยนะ นี่จ้ะ ว้าวขอบคุณค่ะ นี่เอาไปสิ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย เบบีน้อย ว่าตา แล้วก็ใส่ผม เบบีน้อยน่ารักจุงเบย อ่ะเนี่ยขวดนม แล้วก็เอาเศษพลาสติกมาด้วย แล้วให้เรียบร้อย แพ็คใส่กล่อง สวัสดีน้องพี่ให้พี่ดูแลให้มา อ๋อ ดีจังเลย ลูกรักแม่มีของขวัญให้หนูนะ นี่ยังไงเลยจ้าทารกของเล่น ยิปปี้ โอ้ดีจัง เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองนะ ฝันดีนะจ๊ะ อยากจะอึแม่ เอ้า น้องตื่นแล้ว ลูกรักป้อนน้องไม่หน่อยได้ไหมรู้ใช่ไหมว่าทำไงอะ รู้ค่ะแบบนี้ หนูน่ะชอบดูแลน้องมากเลยนะคะแม่ ว้าวดีจัง แยกชิ้นส่วน เป็นสีชมพู แล้วก็ใส่ที่บังลม ตุ๊กตาดูดีมากเลย Barbie และลูกของเธอกำลังรอเคนอยู่
ที่รักมาแล้ว
ว้าวรถใหม่เหรอคะ
ใช่แล้วลูกอ่ะนั่งนี่นะ นี่พ่อมีอะไรมาฝาก
ฮะรถ Barbie ให้สนุกเลยใช่ไหม ว้าว สุดยอดเลยค่ะ <laughs> ดีจังเลยที่ลูกชอบ
อ่าฮะ
ว้าวเยอะจัง ปั้นดินเบา ได้หัวฟลามิงโก้แล้ว ว่าตาก่อน ว้าวห่วงยางฟลามิงโก้อ๋อ มีอีกอันนึงเหรอ สำหรับทุกไซส์ทุกขนาด ทั้งครอบครัวมาว่ายน้ำที่สวนน้ำ
อืมเพลงนี่สนุกดีจัง
พ่อคะหนูอยากจะมีห่วงยางอะ
ได้จ้ะ
แต่ว่าหนูอยากจะได้อันที่สวยที่สุดเลยค่ะ
คุณคะช่วยหน่อยนะ ได้จ้ะ
ฮะดูสิเจ้าหมาน้อย
ดูสิจ้าพ่อมีอะไรด้วย
ว้าวห่วงยางฟลามิงโก้
และห่วงยางสำหรับตุ๊กตาของลูกด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ให้สนุกจังเลยนะตุ๊กตา
ดีจัง
ว้าวมีตั้งหลายคู่นะ นำส่วนนี้ออก ใส่ปั๊มปั๊ม น่ารักอ่ะ นี่ก็คือห้องแต่งตัวของ Barbie อ้าวหนูน้อยแอบทำอะไรอยู่ อยากจะมาลองเสื้อผ้าของแม่ สวยจัง โอ้ใส่รองเท้าส้นสูงเลยเหรอ ใช่แล้วเหมือนแม่ไง อ๋อลูกรักเป็นอะไรมา
หืม
นี่จ้า นี่จ้ะเริ่มแรกอะต้องใส่เจ้านี่ก่อนนะใส่หมวกซะหน่อย
อืม
สกิปปี้จะได้กลายเป็น Barbie คนสวย โอ้กระดาษเยอะจัง ต่อกันนะ ทีนี้ก็ใส่ขาให้มั่นคง อะไรอะเตียงเหรอ ฮะใส่ผ้าห่มซีเควนซ์ ใส่เฟอร์นิเจอร์ ว้าวห้องนั่งเล่น ใส่เสื้อผ้าเข้าไป แล้วก็พรมเช็ดเท้า ว้าวสไลเดอร์ บ้านตุ๊กตานี่เอง <laughs> ไงสกิปปี้ทำอะไรอยู่เหรออ๋อฉันเล่นตุ๊กตาอยู่นะ นี่อยากเล่นไหม เออระวังนะ ว้าว อ้าว เฮ้ยนั่นบ้านตุ๊กตาฉัน แล้วทีเนี้ยตุ๊กตาฉันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ
เอาลูกรักเป็นอะไรอ่ะ โถเดี๋ยวพ่อทำใหม่ให้นะ
ว้าวของเยอะจังไป
มาเริ่มกันเลย เอาล่ะสุดท้ายแล้ว ได้แล้วจ้าลูกรัก
ว้าวสวยจังค่ะยิปปี้เจ้าหมาน้อยไม่เป็นไรหรอกฉันยกโทษให้เธอดูสิฉันได้บ้านที่สวยกว่าเดิมอีกอ่ะ เธอชอบไหม <laughs> เอาแล้วตุ๊กตาเตรียมตัวนะ ว้าวเหลือนิดเดียวเอง ทรงผมยาวๆ มาทำหวีกันนะ สวยดีจัง หนูน้อยกำลังอยากจะทำผม เฮ้ยมันพันกันน่ะ เฮ้ย <laughs> มาให้แม่ช่วยมา แม่รู้แล้วละจ้ะ นี่ไงถ้าอยากจะทำผมแล้วก็ลองทำที่ตุ๊กตาตัวนี้นะ โอเคค่ะหนูตัดผมก่อนนะ ดีจัง เอาล่ะงั้นแม่จะมัดผมให้หนูนะ เฮ้ มีทรงผมใหม่ นำส่วนพลาสติกมาต่อเลย ตัดตรงนี้ และดินสอ เอาตรงนี้ออก แล้วก็ใส่กระดาษโฟม ใส่ลวดกำมะหยี่ เจ้าแปรงฟันเนี่ยแหละจะช่วยทำให้ปากของเราสะอาด
เจ้าหญิงและเจ้าชายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ฝันดีนะจ๊ะลูกรัก
ฮะ เฮ้ยฟันหนู
อ๋อใส่ไว้ใต้หมอนสิจ๊ะเดี๋ยวนางฟ้าฟันน้ำนมก็มาแล้วล่ะ ฝันดีนะลูกรัก
อ๋อนางฟ้ามาจริงๆด้วย
ฉันขอมอบแปรงสีฟันไฟฟ้าให้เธอ นี่ยังไงเลยจ๊ะ
ว้าวสุดยอดแม่คะแม่แม่ดูสิแม่ สุดยอดไปเลยค่ะ
Wow.
<laughs> มาแปรงฟันกันต่อนะ
อืมสนุกจุง
Mm.
มาปริ้นภาพเลย แล้วก็ระบายสี ทีนี้ก็ติด ตัดนะ ต่อกันให้เป็นจิ๊กซอว์ มาทำกล่องกันต่อ แพ็กเกจจิ้งได้แล้ว
ของเล่นสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก อยากจะไปเยี่ยมหลานจังเลยฉันซื้อจิ๊กซอว์มาให้หลานด้วยนะเขาจะต้องชอบแน่นอน <laughs> ไปกันเถอะ <laughs> เคนและลูกสาวกำลังดูการ์ตูนกันอยู่ ไงจ้า Barbie ไงเคน เอาไงสเตฟานีสวัสดีค่ะ ว้าวหนูอยากจะได้จิ๊กซอว์นี้มาตั้งนานแล้ว
อืม
งั้นมาต่อกันหนูนะคะคุณนา อันสุดท้ายแล้ว ว้าวสวยจังเลยค่ะ <laughs> นั่นน่ะสิจ๊ะ เย้สนุกจังเลย นำกระดาษโฟมมา ต่อกัน แล้วก็เอาซิปมาด้วย ริบบิ้นสีชมพูเหรอโอเค ใส่โลโก้ของ Barbie ทุกอย่างเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเลยนะ เป็นกระเป๋าที่ดูสวยมาก ทุกๆคนเนี่ยมาที่โรงเรียนกันพร้อมหน้าแล้ว
อ่าฮะ
เริ่มกันเลยนะทุกคนมาครบหรือยังจ๊ะ
สกิปปี้ยังไม่มาค่ะครู
อ๋อเดี๋ยวครูโทรหาพ่อแม่เธอเอง
โทษทีค่ะหนูมาสายว้าวกระเป๋าใบใหม่
เอาละเอาหนังสือขึ้นมาจ้ะ
หนังสืออยู่ไหนกันนะเฮ้ยไม่เจอเลย
ว้าว
โห ของเล่นเยอะจัง
นี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะต้องเรียนหนังสือก่อน
เอ้าคุณครูชอบของเล่นของสกิปปี้ซะแล้วเรียนกันได้แล้วค่ะครู
<laughs> ได้เลยจ้ะบทแรกของเรานะ
เราจะตัดหลอดมาเลย แล้วก็ใส่กาว ใส่ glitter สีชมพู กาวเอลเมอร์เนี่ยจะช่วยให้เราสร้างสรรค์งานศิลปะสุด ดี ไอ วาย นี่บันนี่เธอจะเป็นแขกของเรานะ เออไม่เธอจะต้องมากับฉันนี่ เฮ้ยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เอาคืนมา เอออยากได้คืนก็มาเอาเลยเฮ้ยกาวหกหมดเลยเนี่ย เออเออสวยแล้ว สมน้ำหน้านายเนี่ยเอาตุ๊กตาฉันคืนมาอ๋อฉันขอโทษอ่ะ โอเคก็ได้มาฉันช่วยมาเล่นด้วยกันดีกว่านะ ว้าวชิ้นส่วนเลโก้เยอะจังเลยอย่างแรกเลยเรามาเปลี่ยนแปลงสีฟันนี่ดีกว่า ตัดส่วนนี้ออก แล้วก็เสกเวทมนต์ว้าวกล้องจุลทรรศน์ใส่เลนส์เข้าไป และเจ้าเครื่องนี้แหละจะทำให้เด็กๆชอบวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามีวิชาชีวะ
เด็กๆจ้าวันนี้เราจะมาทดลองอะไรนั้น เราจะมาส่องลักษณะอนูของของพวกนี้โดยผ่านกล้องจุลทรรศน์ Barbie จ้าขอเส้นผมหน่อยไหนมาดูสิว่ามันมีอะไรบ้างเอาล่ะครูจะใส่ไว้ในนี้นะแล้วก็เปิดไฟลองส่องดูได้เลย
ว้าว หนูเองก็อยากจะดูค่ะ เออแบบนี้ได้เวลาแกล้งแล้ว งั้นฉันจะเอาเจ้านี่ที่ติดรองเท้าของฉันเอาวางไว้ดีกว่า เฮ้ย ดูดูน่ากลัวจังเลย
หืม
คือเออดูเห็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนี่นายทำบ้าอะไรนะ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ต้นคริสต์มาส นำเอาลูกบอลมาเลย แล้วก็ลบสีออก ใส่สีชมพูแสนสวย จากนั้นก็วาดรูปลงไป ใส่ก้านสำลี แล้วก็ใส่ลูกโลกไว้ที่ฐาน
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภูมิศาสตร์กันนะ นี่คลาสครูน่ะน่าเบื่อเหรออ๋อรู้แล้ว เด็กๆจ้ามาเรียนต่อกันเลย
เออครูคะครูเปลี่ยนเสื้อทำไมเหรอ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแฟชั่นต่างๆบนโลกใบนี้เอาล่ะชุดนี้มาจากประเทศอะไรเอ่ย
อ๋อตรงนี้หรือเปล่าหนูจะบอกให้ตรงนี้ต่างหากแหละ
เก่งมากเลยเห็นไหมเรียนแบบนี้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
แค่เปลี่ยนวิธีสอนวิชาน่าเบื่อก็สนุกขึ้นมาเลย เราจะทำกระเป๋าสุดน่ารัก ใส่พื้นลงไป แล้วก็ใส่วอลเปเปอร์ จากนั้นก็ต่อพื้นเข้าแบบนี้ แล้วก็ใส่สายคาด ใส่เก้าอี้เล็กๆเข้าไป ส่วนอันอื่นๆก็น่ารักเหมือนกันนะ เราจะใส่พลาสติกลงไป เด็กๆจะต้องชอบแน่นอนเลย
เอาเลยจ้ะลูกรักจ๋าเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารอร่อยๆให้กินเอง
นี่ไปเล่นดีมา อ๋อได้เลยได้เลย ว้าวส้มนี่นะ เฮ้ยเธอเอ้ยมันตกหมดแล้วนี่ดูสิฉันอยู่ข้างบนโอเคโอเค ไปเล่นกันดีกว่านะ
ลูกรักจ๋าแม่มาแล้ว เฮ้ยทำอะไรเนี่ย แม่ว่านะเราจะต้องหาของเล่นแล้วล่ะงั้นมาลองเล่นบ้านในกระเป๋าดีไหมดูสิจ๊ะมีตั้งสองชั้นนะนี่ไงหนูมีของเล่นแล้วนะ
เด็กๆนะยุ่งกับของเล่นใหญ่เลยส่วนคุณแม่ก็มีเวลาอ่านหนังสือ ตอนนี้กระเป๋าใส่แมวมันเล็กเกินไปแล้วมาเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นก็ดีกว่า ใส่กระดาษโฟมเข้าไปเลย จากนั้นก็แบ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่วอลเปเปอร์ มาทำเฟอร์นิเจอร์กันต่อเราจะพ่นสีนะแล้วก็ตัดฟองน้ำออกมาแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ขนสัตว์เทียมเข้าไปให้เป็นเบาะแสนนุ่ม ใส่ขาเข้าไปเลย ตอนนี้เรามีเก้าอี้แสนนุ่มแล้วล่ะขวดเหรอตัดออกมาแบบนี้ แล้วก็ระบายสีชมพู จากนั้นก็ต่อกันให้เป็นเสาใส่โคมไฟ โคมไฟอันนี้จะเป็นของตกแต่งบ้านของเราเอง ส่วนเจ้ากล่องเนี้ยจะกลายเป็นกล่องเล็กๆเออสีชมพูดีกว่านะ จากนั้นก็เอามาต่อกันว้าวอะไรกันเนี่ยสวยดีจังนะมาทำเตียงกันเลย ว้าวดีมากแถมมีผ้าห่มนุ่มๆอีกด้วยฝันดีนะจ๊ะ ใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปในบ้านว้าวสวยจังเลยแถมเป็นสีชมพูอีกด้วยเราสามารถสไลเดอร์ลงไปข้างล่างได้ ใส่ขนสัตว์นุ่มๆข้างนอกเลย Barbie น้อยอยากจะอยู่ข้างในบ้าน
ลูกรักจ๋าแม่เอาขนมมาให้แล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอแม่ ขอบคุณนะคะแม่คะ
ลองกินโดนัทช็อกโกแลตดูสิจ๊ะ
นี่พรุ่งนี้มีแผนอะไรเหรอโอ้ฉันน่ะคิดแผนได้เยอะเลยว้าวช็อกโกแลตโดนัทนี่นา ได้เวลาไปนอนแล้วล่ะ หวีผมซะหน่อย ราตรีสวัสดิ์นะ
ฝันดีจ้าซันนี่อ๋อลูก Barbie ของแม่น่ารักจังเลยโดยเฉพาะตอนหลับนะ
เราจะดึงเจ้านี่ออกมาแล้วก็นำส่วนนี้ออก แล้วก็ใส่โลโก้ จากนั้นก็จัดเข้าไปในกล่อง โอ้เยี่ยมมากเลย
ลูกรักจ๋าแม่จะต้องไปแล้วเลยนะ ยังไงก็เป็นเด็กดีนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะมัมมี่
วันนี้จะทำอะไรเอ่ย
ยังไม่รู้เลยล่ะค่ะ
โอเคแม่ไปแล้วนะเป็นเด็กดีนะจ๊ะ
ในที่สุดก็ได้โอกาสที่เราจะมาดูเครื่องสำอางของแม่แล้วว้าวดินสอแบบนี้เราจะต้องวาดรูป
Barbie โชมีจินตนาการเยอะเหลือเกิน
แม่คะแบบนี้สวยหรือเปล่า
ลูกเนี่ยอยากจะสร้างสรรค์งานศิลปะแบบนี้แม่ก็ส่งเสริมจ้ะแต่ว่าเราเนี่ยมาใช้สีเทียนกันดีกว่านะสวยกว่าเยอะเลย
โอ้วาดรูปอะไรก็ได้ค่ะแม่ดูสิคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยมาวาดรูปสายรุ้งแล้วก็พระอาทิตย์ ทำตลับดินสอ ใส่เวโคร จากนั้นก็เอาไส้ปากกาออกมาเลย ส่วนข้างบนจะมีรูปหมีนะ แล้วก็มีเกล็ดน้ำตาลแสนอร่อยรอบๆอ่ะ ดึงออกมาแบบนี้ จากนั้นก็ใส่เทป สิ่งที่ขาดไปก็คืออ๋อเส้นยังไงล่ะ
เอาละจ้ะเด็กๆมาเรียนกันได้แล้วนักเรียนทุกคนเอาอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาวันนี้ครูมีงานให้ทำนะจ๊ะลองวาดม้าดูสิ
ดีนะเนี่ยที่เอาตลับดินสอนี้มา อ๋อซินดี้เธอวาดรูปสวยจังเลยอ่ะขอยืมไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาหน่อยได้เปล่าเอาได้เสียไปเลย ทุกคนวาดรูปสวยไหม
ว้าวทุกคนเก่งมากๆเลย
นำแผ่นพลาสติกมาได้เลย จากนั้นก็ใส่สติกเกอร์แล้วก็ตัดออกมา จากนั้นก็ทาสี ตัดอะไรก็ได้บอกมาเลย ฉันน่ะฝันอยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์โตขึ้นมาฉันต้องเป็นให้ได้เลย งั้นฉันจะร่างภาพเลยนะ แต่ว่าจะเอาผ้าที่ไหนอะอ๋อกรรไกรนี่นา งั้นก็ใช้ผ้าม่านนี่แหละ ฮึบฮึบ ชุดของฉันเกือบจะเสร็จแล้ว เพียงแค่จะต้องตกแต่งสักหน่อย เอ๊ะมีหมอนอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไปโชว์แม่ดีกว่า
ลูกรักจ้าได้เวลากินข้าวแล้ว เอ้ยผ้าม่านเป็นอะไร
แม่คะแม่คะดู หนูทำชุดแล้วสวยไหม
โอ้สวยจังเลยจ้าหนูเนี่ยมีพรสวรรค์เหมือนกันนะ